ครับ ครับผม New Vios ครับโฉม 2006 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ใส่ไปแล้วครับเรียบร้อยฮะ น้ำมันเครื่องนะครับ TRD by MOTUL 5W40 ชุดโปรโมชั่นสถานสวง พร้อมกับกรองน้ำมันเครื่อง NN1 นะครับ รอบแรกครับ รอบแรกลองกันก่อนนะครับ แค่ TRD by MOTUL กันนะครับผม เดี๋ยวรอบ 2 เรามาลองโอเมก้านะครับ ฟังเสียงเครื่องดูดีฮะ
เงียบเงียบขึ้นครับ
เงียบกว่าเดิมนะครับ
เงียบกว่าเดิมครับ
สิ่งที่สัมผัสได้ตอนแรกนะครับ ก็คือรถตัดหน้าครับ มาครับเต็มลำเลยฮะ
รีบออกขวาทำไม
สิ่งที่สัมผัสตอนแรกได้นอกจากรถตัดหน้าก็คือความเงียบครับผม เครื่องยนต์โอ้โห เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์กันต่อครับ